สุดยอด แห่งเครื่องรางอีกชนิดหนึ่ง ต้นโพกับต้นสักทองมาอยู่ด้วยกัน รากของต้นโพนี่ แย่จากต้นสักฝั่งนี้ไปฝั่งนั้น ลมแรงดีจังเลย แต่ละต้นนี่ไม่ใช่เล็กๆเลยอะ รัดกันจนแทบจะเป็นต้นเดียวกัน ลายสวยด้วยอ่ะ ตัดทำป้ายคงจะได้เยอะบ้านนี้รวยบ้านนี้อยู่แล้วเป็นสุขอะไรอย่างเงี้ย เป็นเครื่องรางที่ มีพุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยมมามากๆเลยเป็นสุดยอดของต้นไม้ มงคลทั้งสองชนิดที่มาอยู่รวมกัน มาดูฝั่งนี้เดี๋ยวจะพาดู รากของต้นโพ กำลังแทงทะลุ ต้นสักทองกำลังฉีกออกเลย น่าจะ ไม่เกินปีหนึ่ง ฉีกออกมาเลยละทะลุไปฝั่งนั้น ให้ชมเลย นะ ทะลุเข้าไป ค่อยๆฉีกออกฉีกออกเนี่ย ปริหมดแล้ว โอ้ยแต่สวยจริงๆนะ ดูสิ ไม่ใช่ต้นเล็กๆนะ จะได้ทั้งต้นเลยช่องจอยจ้อยพุงกลมๆมีความยินดีที่ได้นำเสนอ คลิปเกี่ยวกับเครื่องรางวัตถุมงคล อีกคลิปหนึ่ง ตามหามานาน <coughs> ยังไงก็ฝากกดติดตามฝาก subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องจอยจ้อยพุงกลมๆด้วย รับรองช่องจอยจ้อยพุงกลมๆมีอะไรดีๆมานำเสนอเสมอ อีก3 ปีนี่มันสุดยอดที่สุดเลยนะ รากตรงนี้ แทงไปฝั่งนั้นโอ้โหฉีกหมด โชคดีมีเงินใช้เฮงๆรวยๆสุขภาพดีทั่วหน้าทุกๆท่าน มาฝั่งนี้มาชมลายรากของเขา มันสวยงามอลังการ ดูรัดนั่น อารัดอารัด ลายสวยจริงๆ โอ้โห รากโพทะลุต้น ปีหน้าเนี่ยครับ